สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น คลิปของดาวพฤหัสนะคะที่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะดวงใหญ่ที่สุดนะเรียกว่ามีความสำคัญที่สุดนะประมาณนี้ ย้ายวันที่ 29 มีนาคมนะคะดาวพฤหัสเนี่ยมาทับลัคนาชาวราศีมังกรนะคะอยู่ จนครบเวลาแล้วนะครบเวลาคือวันที่ 29 มีนาคมก็จะทำการยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะเรือนกระดุมพระก็คือเรือนการเงินของชาวราศีมังกรนะคะจะส่งผลอย่างไรบ้างนะกับชาวราศีมังกรนะคะเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะสามารถอัปเดตดวงจากลัคนาราศีก่อนนะคะถ้าทราบนะคะถ้าไม่ทราบก็ดูตามราศีนะคะหรือถ้าใครอยากจะทราบลัคนาราศีนะคะก็แอดไลน์ @Hora59 นะคะเข้ามาจะมีรายละเอียดบอกนะว่าต้องการข้อมูลอะไรบ้างนะคะเป็นบริการฟรีนะคะสำหรับเฉพาะการหาลัคนาราศีนะคะ ผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับ ทุกกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามาทุกคอมเมนต์นะทุกความสนใจละกันขอบพระคุณมากนะคะสำหรับดวงดาวนะคะในช่วงของปัจจุบันนะคะก็คือดาวจะเป็นลักษณะนี้คือมีดาว เสาร์และดาวพฤหัสนะคะอยู่ที่ลัคนาตัวเองคืออยู่ที่ราศีมังกรนั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนของ สหัชชะนะคะแล้วก็วินาศนะคะซึ่งแปลว่า สหัชชะเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ พี่น้องนะคะเพื่อนฝูงสังคมนะคะ connection นะคะความสนใจต่างๆแวดวงที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะก็คือสังคมรอบตัวเรานะอาจจะเป็นความสนใจร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเป็นสังคมในการทำงานสังคมที่อยู่ใกล้ตัวเรานะหรือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆก็เป็นสหัชชะด้วยเหมือนกันนะคะ วินาศก็คือเรื่องของอะไรที่เป็นเบื้องหลังนะถ้าพูดถึงแง่ปานกลางแง่กลางๆความหมายกลางก็คือการทำงานเบื้องหลังนะการอยู่เบื้องหลังเรื่องต่างๆนะเป็นผู้ให้คำปรึกษาเป็นผู้แก้ไขอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็นเรื่องของปัญหาเรื้อรังที่มีมาแต่เก่าก่อนเป็นปัญหา หนี้สินก็ได้นะคะปัญหาของคนอื่นปัญหาของครอบครัวที่ เราเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะหรือเป็นความลับอะไรบางอย่างที่เรามีนะแล้วบอกใครไม่ได้นะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆหรือเป็นเรื่องของความล้มเหลวในชีวิตที่ผ่านมาก็ได้นะคะสำหรับภพวินาศนะคะเป็นภพที่ กึ่งดีกึ่งเสียนะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าวินาศดี 100% เพราะวินาศเป็นทุกสถานภพนะคะ ดังนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านว่าคุณภาพของภพวินาศดาววินาศของคุณนะคะเป็นอะไรถ้าวินาศของคุณเป็นดีนะเป็นสีมนตรีเดชมันก็คือ มันก็คือความหมายก็จะค่อนไปในทางดีมากกว่าแต่ถ้าวินาศคุณเป็นกาลกินีนั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นตรงกันข้ามนะคะสำหรับดาวพฤหัสเนี่ยทับลัคนาตอนนี้มีมาตรฐานเป็นนิจคือกำลังอ่อนแล้วก็อยู่คู่กับดาวคู่ศัตรูก็คือดาวเสาร์ดาวตัวเองดังนั้นชาวราศีมังกรนะคะก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะสำหรับปีที่ผ่านมานะคะ63บางคนก็เปลี่ยนมาตั้งแต่61 62 63นะคะเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยก็เข้าวินาศมาก่อนหน้านี้วินาศอย่างที่บอกนะเป็นภพที่ไม่ได้เชิงว่าดีทั้งหมดดังนั้นเนี่ยบางคนก็ มีความผิดพลาดล้มเหลวทางการงานนะคะความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่หรือการถูกกลั่นแกล้งหรือ เกิดติดขัดสะดุดในชีวิตโดยที่มันคาดไม่ถึงนะคะก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันเพราะว่าดาวเสาร์ก็มาทับลัคนาและเป็นเกษตราธิบดี สำหรับดาวคู่75ที่ทับลัคนานะคะเนื่องด้วย พฤหัสเป็นนิจดังนั้นเพื่อนฝูงสังคมแล้วก็คำว่าวินาศมันก็เลยมาเป็นนิจด้วยก็คือน้อยด้อยค่าค่อนข้างจะให้ผลเสียมากกว่าผลดีเรียกว่า ผู้ใหญ่นะคะก็ให้การสนับสนุนได้น้อยนะจากที่เคยพูดคุยกันหมายมั่นอย่างดีนะคะตกลงกันอย่างดีก็ผิดคำพูดผิดสัญญานะหรือช่วยไม่ตลอดรอดฝั่งนะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของงานราชการก็ได้เพราะพฤหัสก็เป็นตัวแทนของ หน่วยงานราชการองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารงานในนั้นนะคะ โครงการหรือว่า องค์กรมีการเปลี่ยนแปลงกระทบถึงเราก็ได้นะนอกจากนี้57เป็นคู่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเปลี่ยนแปลงแล้วก็คู่ที่ ผันผวนมากๆนะคะดังนั้นเมื่อมาทับลัคนาการที่จะวางแผนอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีความผันผวนสูงเกิดความพลิกคว่ำขมำหงายแบบงงๆนะมีเหตุการณ์ปัจจัยต่างๆที่มันทำให้เกิดความผันแปรไปนะคะ หลังวันที่ 29 มีนาคมนะคะดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวที่มีกำลังอ่อนจะย้ายเข้าไปสู่เรือนของการเงินนะคะเรือนกระดุมพระอยู่ในเรือน การเงินดังนั้นการเงินของมังกรเป็นราหูนะคะ ราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินเมื่อมีพฤหัสไปอยู่นะคะก็คือสหัสชาลวินาศไปเป็นการเงินนั่นเองนะคะแต่คราวนี้ก็ไม่ได้มีกำลังอ่อนแล้วนะมีกำลังที่เป็นปกตินะคะจะเดินเป็นปกติอย่างรวดเร็วเลยในวันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ หลังจากนั้นเป็นยังไงก็คือจะเดินวิปริตอีกครั้งหนึ่งนะก็คือเดินถอยหลังกลับมาอยู่ในมุมแบบ 75 เหมือนเดิมเลยดังนั้นเนี่ย ช่วงเวลาทองนะของชาวมังกรนะคะก็คือ 29 มีนาถึง 16 มิถุนายนนะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัส มีกำลังดีเมื่อมีกำลังดีก็เกิดเรื่องดีๆขึ้นอยู่ในเรือนการเงินก็เรื่องดีๆในเรื่องโอกาสทางการเงินนะคะใครที่บอกว่านะราหูย้ายแล้วนะคะอยู่ในเรือนการลงทุนแต่ยังไม่เห็นงอกเงยนะคะก็ต้องรอดาวพฤหัสเข้าไปช่วยเสริมนะคะณจุดนี้นะคะพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในเรือนของราหูนะคะ ราหูก็เข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะเป็นเรือนของดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน การลงทุนนะคะเรื่องของคนอายุน้อยกว่าเรียกว่าชาวมังกรเนี่ยนะจะได้ดีเพราะคนอายุน้อยกว่านะอายุอ่อนกว่านะคะอาศัยไอเดียอาศัยลู่ทางอาศัยการแนะนำนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของอะไรใหม่ๆในชีวิตที่ได้รับคำแนะนำมาจากคนอายุน้อยเนี่ยนะที่อยู่รอบตัวอาจจะเป็นน้องก็ได้อาจจะเป็นรุ่นน้องอาจจะเป็นทีมงานนะคะที่เขามีสมองที่ เรียกว่าเหมาะกับสมัยใหม่อาจจะได้เข้าไปสัมผัสกับอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ศึกษาและจนเกิดเป็นโอกาสทางการเงินนะปุตตะก็ยังแปลได้ถึงการงานของชาวมังกรด้วยนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับปุตตะก็เป็นเรื่องของ อะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆก็ได้บางคนก็ไปเจาะกลุ่มเป้าหมายอยู่กับเด็กเด็กทารกเด็กอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเด็กอ่อนเด็กประถมเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงนะคะรวมไปถึงเรื่องของ นวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะที่ต้องเป็นมาไวไปไวนะคะรวมไปถึงเรื่องการลงทุนการเสี่ยงโชคเล่นหุ้นนะคะลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องของปุตตะนะนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของ การบริการนะคะของกินของใช้ก็ยังได้อยู่เพราะดาวศุกร์นะก็เป็นความหมายเดียวกับอันนั้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ รสนิยมความชอบนะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะของเรานะคะเป็นงานอดิเรกฮ็อบบี้นะเป็นธุรกิจแนวนั้นนะคะทำให้เนี่ยกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของปุตตะปุตตะอธิบายไปแล้วนะชาวมังกรมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เปลี่ยนแปลงการงานนะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะถ้าเกิด ดาวของคุณนะไม่เป็นกาลกินีจรดาวที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมีแนวโน้มที่จะไปในทางที่ดีขึ้นพบเจอสิ่งอะไรใหม่ๆการลงทุนแบบใหม่นะคะการทำงานแบบใหม่เรียกว่าเหมือนเปลี่ยนชีวิตอะเปลี่ยนแล้วก็ไปพบหนทางทางการเงินในแบบรูปแบบใหม่นะคะเพราะว่าพฤหัสก็ วินาศไปอยู่กระดุมพระนะคะเรียกว่า ความเป็นส่วนตัวนะความชอบส่วนตัวความลับความมีโลกส่วนตัวของเราหรือว่าการทำงานเบื้องหลังไปเป็นการเงินนะคะแล้วการเงินไปเป็นการลงทุนนะดังนั้นมีความเกี่ยวข้องกันว่าโอกาสและโชคลาภทางการเงินมันจะมีเข้ามาสำหรับชาวมังกรโดยเฉพาะช่วงเวลาที่บอกก็คือนะ29 มีนาถึง 16 มิถุนายนใครที่มีโปรเจกต์หรือกำลังลังเลว่า มีคนมาชวนไปทำโน่นทำนี่นะคะแล้วเขามีอายุน้อยกว่าหรือมีศักดิ์ต่ำกว่าเรานะในทางอายุนะ ก็ลองดูนะคะลองศึกษาดูนะคะก็ค่อยๆลงทุนนะจากน้อยไปหามากตามกำลังเพราะว่าจะมีช่วงเบรกอีกครั้งหนึ่งคือหลัง16มิถุนายนดังนั้นดูช่วงเวลาให้ดีนะแล้วคุณก็จะเขาเรียกว่ากอบโกยได้พอสมควรนะคะสำหรับเขาเรียกว่าโอกาสในทางการลงทุนหรือการจะได้กำไรเนี่ยนะก็จะต้องติดตาม ดวงรายเดือนที่เป็นเรื่องของดาวศุกร์เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของที่ราหูไปอยู่ถ้าศุกร์ดีนะราหูก็จะ ให้ผลดีเรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะแต่ว่าถ้าเกิดศุกร์เขาแย่นะศุกร์เดือนนี้ดัน มีเป็นประเป็นนิดนะก็อาจจะต้องหย่อนลงมาหน่อยนะคะเรียกว่าต้องดูตามดาวจรด้วยนะคะแล้วก็ดาวเสาร์นะคะดาวประจำตัวก็เป็นเกษตราธิบดีนะ2 ปีครึ่งนานทีเดียวนะดาวเสาร์นะคะถ้าทักษะจรของคุณดีนะก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยนะคะมีความกระฉับกระเฉงขึ้นนะต้องสังเกตตัวเองนะคะกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะมีสติปัญญารอบคอบนะคะรอบคอบนะไม่ใช่ระแวงนะรอบคอบไม่วิตกกังวลนะเรียกว่า เก๋าอะนะมีความเก๋าในตัวเองนะคะดึงความสามารถประสบการณ์ของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะมีความอดทนได้มากนะคะเรียกว่ารู้จักรอคอยนะไม่ได้แบบผุนหันพลันแล่นหรือว่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆในชีวิตแต่ถ้าดาวเสาร์คุณ มาตรฐานไม่ดีนะก็อาจจะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลจนเกินเบอร์นะเกินไปนะลักษณะนี้หรือว่าเป็นโรคเครียดนะคะหรือว่าวิตกกังวลสูงนะไม่ได้มาในทางรอบคอบมากกว่ารอบคอบไปเลยก็คือวิตกนั่นเองนะดังนั้นก็นะสังเกตระดับของตัวเองถ้าเริ่มไม่ดีก็ต้องควบคุมตัวเองนะรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะคะความเครียดจะเครียดง่ายนะคะ เครียดง่ายทุกข์ง่ายโมโหง่ายหงุดหงิดฉุนเฉียวอะไรแบบเนี้ยนะคือเป็นดาวเสาร์ที่มาตรฐานไม่ค่อยโอเคนะคะทีนี้ถ้าใครโดยองค์ประกอบแล้วดีหมดทั้งตัวเองทั้งพฤหัสทั้งราหูแน่นอนว่าคุณก็จะต้องใช้ความเก๋าและประสบการณ์ของคุณนะได้เงินมาอย่างแน่นอนในรอบนี้นะคะแต่สำหรับผู้ที่เสียตัวใดตัวหนึ่งนะมันก็จะลดหย่อนลงไปนะประมาณนี้สำหรับมังกรนะคะสำหรับเรื่องของ ดาวจรในแต่ละเดือนนะคะก็ยังสามารถติดตามชมกันได้นะคะในคลิปอัปเดตดวงรายเดือนนะคะสำหรับคลิปของดาวพฤหัสนะคะก็ ติดตามได้อีกครั้งนะคะในอัปเดตดวงครึ่งปีหลังนะคะว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินวิปริตแล้วนะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ